คุณกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา มจร FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอนดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิตกล่ำสุข
ไทย ร่วมใจรัก ภาษาหลัก ภาษาไทยให้แข็งขัน ผ่านรายการชุมทางกลอนก่อนนอนกัน ฟังทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์ ไม่ทุกข์ใจ ท่านอาจารย์ดุสิต จิตงามนัก มาชวนชัก ให้เราไม่เฉย เห็นคุณค่า วรรณศิลป์ ปิ่นเมืองไทย หลอมดวงใจ ให้รู้พัก รักหลักตน ต้องขอบพระคุณ ท่านประพันธ์นึกกระโทก หัวหน้าสถานีวิทยุ มจร. ที่ได้อนุเคราะห์บทกลอนเพราะๆเปิดรายการในวันนี้ แม้มีบางคำ จะสัมผัสซ้ำ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถือว่าบทกลอนนี้เป็นบทกลอนที่สัมผัสใจ ถือว่ายอดเยี่ยมต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ท่าน ผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ รายการชุมทางกลอน รายการภาษาไทยภาษาธรรม เพื่อมิตรรักนักกลอน และเพื่อทุกท่านที่เป็นคนไทย พูดภาษาไทย ในวันนี้ กับผมจะขอนำบทกลอนที่ผ่านทาง Facebook 3 บทกลอนด้วยกัน จากนักกลอน3ท่าน ได้นำมาออกอากาศในวันนี้ มีหัวข้อข้างต้นว่านักเทศนักกลอน วันไหนว่างทางไปไกลไปไม่ยาก ไม่ลำบากยากใจเรื่องไปหา ขอเอาใจถวายต่างพวงดวงมาลา น้อมวันทาพระผู้เฒ่า เจ้ากวี โดยสุ อกวี ไพเราะมากนะครับพระคุณท่าน สำนวนตอบนะครับ สมกับเป็นนักปราชญ์ฉลาดล้ำ ทุกถ้อยคำ ประจักษ์ในศักดิ์ศรี ชื่อสุนทรสวยละมุนสุนทรี สมแล้วที่สืบศรัทธา สาธุชน จากคมปากกาของ ทายาทเพชรงาม เก่งทั้งเทศ ทั้งกลอนสะออนหลาย นิมิตหมายรวมกลุ่มทั้งหนุ่มแก่ บูมกวีอ่อนไหลให้โลกแล มิใช่แค่เขียนไว้ใส่ตู้โชว์ โดยคนโสด อาจารย์สมพงษ์อ่ำกลางต้องขอบพระคุณนะครับสำนวนกลอนทั้ง3สำนวน ได้ให้ความหมาย และโต้ตอบกัน ค่อนข้างจะคลึกครื้นนะครับ เพียงแต่ว่ามีบางบทยังไม่ร้อยเรียงสัมผัสกันก็ไม่เป็นไร เราก็ถือว่าบทกลอนทั้งหมดนั้นเป็นบทกลอนที่สัมผัสใจ สำนวนกลอนที่3ในค่ำคืนนี้ ท่านเขียนไว้ ดังนี้นะครับ ธรณี กันแสง กันแสงสั่ง น้ำตาหลั่งรินไหล อาลัยหา ลาเจ้าเอ๋ยลาลับ ไม่กลับมา เช็ดน้ำตาเถิดนะเจ้าอย่าเศร้าใจ ขอน้อมส่งสู่ห้วงสวงสวรรค์ ขอดวงวิญญาณอย่าทุกข์ จงสุขใส ศิษย์ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มใจ มอบถวายแด่พระครู ผู้อาจารย์ โดยสุ ปกวี ต้อง กราบขอบพระคุณพระคุณท่านที่ได้ร้อยเรียงบทกลอน ชื่อศิษย์ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มใจนี้ ก็คงจะหมายถึงงานวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นงานพระราชทานเพลิงศพ ท่านพระครูประทีปธรรมพาน อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านหลุง ตำบลสะจระเข้อำเภอโนนไทย ในฐานะที่พระคุณท่านได้เป็นลูกศิษย์ ของท่าน พระครูประทีปธรรมพาน ท่านได้ทำหน้าที่และก็ เขียนบทกลอนได้อย่างประทับใจเป็นที่ประทับใจอย่างยิ่งต้อง กราบขอบพระคุณพระคุณท่าน ไว้ณโอกาสนี้ สำนวนกลอนต่อไปชื่อ โลกกว้าง ทางแคบ กฎแห่งกรรม นำมนุษย์ ไม่หยุดนิ่ง ดีคือสิ่งสำคัญควรสรรสร้าง มนุษย์กลับ ชอบทำ ชั่วนำทาง โลกยิ่งกว้างก็ยิ่งกล้าอย่างน่ากลัว วิถีแห่งคุกตารางไม่กว้างนัก แต่คนมักไม่ขามเข็ดความชั่ว เห็นกงจักรบานออกเป็นดอกบัว เพราะว่าหัวใจตนเปื้อนมลทิน สนามมวยสนามม้ากีฬาบัตร ต่างแออัดคนพลุกพล่านทุกถิ่น แหล่งเริงรมสุรามีนารีริน ความสูญสิ้น แห่งทรัพย์ เกินรับรู้ ทางอบายยมุข แคบทุกขน ยังมีคนพอใจเดินไปสู่ อารามสงฆ์แม้จะ เปิดประตู กลับไร้ผู้ยินดี เท่าที่ควร ช่องขายตั๋วละครหนัง กว้างนักหรือ ต่างแย่งยื้อเบียดกันสุขสันสวน ที่ฟังเทศฟังธรรมน้อยจำนวน เห็นแล้วชวนสมเพชเวทนา ทางเสื่อมเสื่อมไม่เชิญกลับเดินเข้า มนุษย์เราทุกวัน มากตัณหา หัวใจบอดด้วยฤทธิ์ อวิชชา หวั่นอยู่ว่าโลกกว้างไร้ทางเดิน จาก โลกกว้างทางแคบ โดย ทายาท เพชรงาม กราบขอบพระคุณพระคุณท่านอย่างยิ่งที่อนุเคราะห์บทกลอนเพราะๆและก็มีธรรมะล้วนๆงดงามด้วยสุนทรียะทางภาษา ซึ่ง ประกันได้ว่า คมปากกาของท่าน หวาน ไหว และก็ให้ความหวัง โดยเฉพาะวรรคแหล่งเริงรมสุรามีนารีริน เสียงของรอเรือ ให้อรรถรสอย่างยิ่ง และ โลกยิ่งกว้าง ก็ยิ่งกล้าอย่างน่ากลัว สละสลวยงดงามมาก หวังว่า คงจะได้รับความอนุเคราะห์ ในโอกาสต่อๆไป และก็คงจะมาร่วมรายการชุมทางกลอน ในโอกาสต่อไป ผู้ดำเนินรายการก็หวังอย่างนั้นนะครับ สำนวนกลอนต่อไป จะเป็นสำนวนกลอนการประชันกลอนสด ของทีมโรงเรียนต่างๆประชันกลอนสดกันที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เมื่อปี 2542 มีหัวข้อที่น่าสนใจ สองกระทู้ คือคนห่างวัด กับ อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล สำนวนแรกเขียนดังนี้ครับ คนห่างวัด เสียงระฆังเคยดังชัด บัดนี้หาย ช่อฟ้าพรายแพรวับ กลับไม่เห็น เทียนพรรษาส่องสว่างทางร่มเย็น ผ้าเหลืองเป็นเพียงว่าแค่ผ้าทอ คนห่างวัดอยู่ไหน ขอไต่ถาม จิตเคยงามบุญทำไว้ไม่เหลือหรอ โลกก้าวไกลใจกลับต่ำ ช้ำเกินพอ อย่ารั้งรอรีบกลับมาหาร่มธรรม คนห่างวัด ต่อไปอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล พื้นแผ่นดินรินน้ำตาพาคืนขม ทุกระทมท้อแท้เกินแก้ไข คนบาปรื่นเริงชั่วอยู่ทั่วไป เหตุไฉนคนดีปล่อยให้ลอยนวล มันมีมารตัวร้าย ทำลายชาติ ก่อวินาศหมายไทยให้ผันผวน คอยแอบแฝงทุกวงการพานก่อกวน เราจึงควรเร่งกำจัดสัตว์สังคม จาก ทีมโรงเรียน พนัสพิทยาคารชลบุรี เป็นสำนวนรองชนะเลิศอันดับที่3ต่อไปเชิญรับฟังสำนวน รองชนะเลิศอันดับที่2นะครับหัวข้อคนห่างวัดและอย่าปล่อยให้ลอยนวล คนห่างวัด วิกฤตชาติวิกฤตไทยในวันนี้ ล้วนแต่มีที่มาปัญหาใหญ่ คนช่อฉนคนขายชาติขาดน้ำใจ หากำไรใส่ตัวมั่วราคี เกิดมาจากเหตุผลคนห่างวัด จึงเจนจัดความร้ายกาจขาดศักดิ์ศรี คุณธรรมนำตนเป็นคนดี ก็เพราะมีวัดอยู่คู่สังคม อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล หากปล่อยให้คนชั่ว มั่วอำนาจ คือโอกาสที่ชาติเราเป็นเป้านิ่ง หากคนดีรอช้าไม่เอาจริง คนชั่วยิ่งข่มเหงไม่เกรงใจ ต้องรีบเร่งแก้ปัญหาน่ากลัวนี้ ก่อนจะมีความยาก ลำบากแก้ไข ปล่อยคนชั่ว ลอยนวลกันต่อไป ประเทศไทย คงพิบัติสาหัสนาน ทีมโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐม เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2รอบที่2ต่อไปเป็นสำนวน รางวัลชนะเลิศ คนห่างวัด และอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล โลกในยุคปัจจุบันน่าหวั่นหวาด คนห่างศาสตร์ไร้ธรรมนำวิถี ประตูวัดเปิดกว้างปูทางดี ใหญ่จึงหนีเร่งเร้าไปเข้ากรง ตึกสูงเสียดเบียดแซงกำแพงวัด คนเยี่ยงสัตว์กามตัณหาพาใจหลง วอนมวลชนประพฤติธรรม ค่าดำรง ไทยยืนยงคนเคียงวัดมัดสัมพันธ์ จากคนห่างวัด อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล ธุรกิจ การเมืองเรืองอำนาจ วิกฤตชาติ พิษเงินทำช้ำปัญหา ทุกเช้าค่ำ คำข้าวคล้าวน้ำตา ยังคิดมาบังหลวง ตักตวงกิน นาวารัตเกลือเป็นหนอนชอนชัยทั่ว จับคนชั่วหยุดยั้งพวกกังฉิน ถือสัตย์ศีลวอนผู้นำรถทำริน ล้างบางสิ้นอย่าปล่อยไว้ ให้ลอยนวล ทีมโรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็หวังว่า ครั้งต่อๆไปก็คงจะมีโรงเรียนในเขตของนครราชสีมาบ้างเข้าร่วมรายการ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ มีผู้ฟังบางท่านประสงค์ที่จะ โทรศัพท์เข้ามาในรายการ แต่ผมเกรงว่าเวลาอ่านกลอนคงจะน้อยแล้วก็เวลาเหลือน้อยนิด อาจจะไม่พอในการที่จะได้สนทนากัน ก็จำเป็นต้องงดในการสนทนา ทางสายในรายการไว้ก่อน สำนวนกลอนต่อไป ชื่อเหมือนหลับใน ขณะโลก เคลื่อนคลอนแคลนร้อนเร่า หลายชาติเข้าสู่ยุค ความขุกเข็น บางถิ่นถูกคุกคามสงครามเย็น บ้างก็เป็นจุดเดือด หลั่งเลือดนอง ขณะไทยเมืองพระ รักสงบ เคยอวนอบสุขสารทุกบ้านช่อง เริ่มอมิตรคิดลอบเข้าครอบครอง หาทางปองร้ายผลาญ รุกรานเรา ขณะนักรบของชาติต้องสู้ ทั้งศัตรูที่โหม จู่โจมเข้า ทั้งกับความ กันดาร มานานเนา กลางป่าเขาหนาวสั่นและควันปืน คนเมืองหลวง กับเหลิงระเริงหลง วุ่นพะวงแก่การสำราญรื่น จนลืมภัยร้ายผองที่จ้องกลืน เหมือนคนตื่นแต่กลับ เผลอหลับใน หากสมมุติสุดท้าย เราพ่ายแพ้ เพลียงพล้ำแก่ภัยนั้นในวันไหน ก็เพราะ คงหลงเพลินกันเกินไป มิใช่ไทยแกร่งกล้าน้อยกว่าเลย เหมือนหลับใน โดย เจตอติจิต รางวัลชนะเลิศกลอนประกวดแนวรักชาติ จากวารสารรถไฟ พฤษภาคม 2511 ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ รายการชุมทางกลอน รายการภาษาไทยเพื่อภาษาธรรมเพื่อคนรักภาษาไทยทุกคน ได้ดำเนินรายการมา จนถึงช่วงสุดท้ายของรายการ วันนี้ ผู้ดำเนินรายการ ขอปิด ท้ายรายการด้วยบทกลอนที่ชื่อว่ากรรม อันความโศกโลกมนุษย์ไม่สุดสิ้น อาดูลดิ้นเพราะกิเลสเหตุตัณหา เพราะว่าเรายังไม่ละ อวิชชา จึงโหยหาร่ำไห้ใจรำพัน ต่างก็มี ห่วงกรรมนำมาเกิด จะเลอเลิศร่ำรวยด้วยเสกสรร จะประณีต เลวทรามต่ำกว่ากัน ที่บันดาลคือตัวกรรม เราทำมา โดย สุ ป กวี ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง แม้ว่ามีกลอนจะสัมผัสซ้ำหรือสัมผัสผิดเพี้ยนในบางที่ ผมก็ยังถือว่ากลอนนี้สัมผัสใจเพราะเป็นธรรมะล้วนๆหวังในความกรุณาของพระคุณท่าน ใน โอกาสต่อๆไปจะได้อนุเคราะห์แก่รายการชุมทางกลอนของเรา ในวันนี้ โปรดได้รับความขอบคุณ จากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา มจร และรายการชุมทางกลอน กับผมดุสิตคร่ำสุข กราบสวัสดีครับ